สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกคือเก่า มื้อนี้ก็ได้เมนูอันเป็นยำเห็ดเข็มทอง เห็นบ่ ยำเห็ดเข็มทองครับ มื้อนี้ยำน้ำยำก็เฮ็ดเอา ก็สิเผ็ดๆคือเก่าล่ะ ตามสไตล์มักคนมักเผ็ดเนาะ แต่ว่าน้องมันก็สิกินได้คือเก่าครับ มาเด้อครับ หากับข้าวกับน้ำมากินนำกัน เอาลุยโอมลุย ชิมมึงดู ตัวเฮ็ดก่อนตัว มาเด้อครับพี่น้อง มาเด้อ
ลุงสูแฮงถ่าสูตะโดน
แกงหัวก็มีครับ แกงหัวมาแก้เผ็ด
กูลงบ่ได้ สูไปเอากูแน่
มันสิยากหยังเลย
ใส่เส้นนำเลยครับเนี่ย ยั่วๆจ้า
ไม่ยั่วจ้า
ม่วนครับม่วน
ต่อไปหน้าบ้านกูก็สิบ่เงียบอีกเด้อ มันก็สิฮอดอันนี้
แซ่บจี๊ดจ๊าดคือเก่าครับ อู้ เส้นยาวปานนี้
อย่า มาเกามาพี่ ไป ไป ของหวาน
แซ่บบ่โอม ไม่กินบ่ บ่ปากแท้
มึง ขาจงหวาน
ฮะ เอ้า ไม่กินไม่ได้บ่
มันเผ็ด มันบักกาเด้
ว่ะ
ต้องบ่มีมันนำ
ทำยังไงครับเนี่ย
เอาไว้กดหน่อย ทำไง
ซ่อนนี่ เอาซ่อนให้เนี่ย เผ็ดครับพี่น้อง เผ็ดทั้งเผ็ด
เด้อครับมื้อนี้กับเด็กน้อยสามคน
เบิ่งครับพี่น้อง ห่อ
เออ ลืม
ยำกึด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 ดีขนาดเว้ย
ครับ คำใหญ่ๆ ครับพี่น้อง
นี่ต้องชิว
กินแข่งฝนครับ ทั้งฝนก็สิตก ฟ้ามืดมาแล้ว
เส้นยาวๆ ใส่ผัก
แซ่บเนาะ ผมไม่ได้
นึกว่าน้ำเนี่ย
ลงไหม
เอามาแก้เผ็ด
แก้เผ็ด บักลำไย บักลำไยบ่ตึง
มีดก็บ่มี ว่าแตงโม
นี่ดิ มีน้ำปู โอ๊ย ปูใช่ปะ
พวกมันงามมาก
เพิ่นว่า กินบ่มีการกินน้ำ เพิ่นว่า
เออ ลืม
นั่งเคลียร์เม็ดก่อน
แช่ตู้เย็นมาก็เลยหวาน เย็นๆ หวานๆ หวานๆ เย็นๆ
กินอาหารจานหลักต่อ กินแก้เผ็ด พริกก็มี
กินบักพริกเผ็ด
กินตั่ว กล้ากิน
เอาตอนหนึ่งออก กินตอนเดียว
อม
เบิดเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง พู้นน่ะ เกลี้ยงขอหลอน เหลือแต่บักพริก ก็มีบักโมมาแกล้มนำ ก็แก้เผ็ดได้หน่อยหนึ่ง ก็มื้อนี้ก็แซ่บๆ คือเก่าครับ ก็ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจแหน่เด้อครับ ก็รอชมคลิปต่อๆ ไปนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ